เอาครับวันนี้เรียบร้อยแล้วไอ้ไส้มันว่าเรียบร้อยแล้วเอา
ชิมเบิ่งคันบ่แซ่บไปชั้น8มหาราชโลด
เดี๋ยว เหรอรอมันก่อนนะหน่อยมันก่อนนะ เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ผักได้บัดนี้
จัดไปจัดไป ได้การเลย หอมมาที่
ใส่บ่เกลือเลี่ยนบัดนี้
ลงไป เสียบคนเดียวมีแล้วในประเทศไทยนี่บอกเลย
อื้อ
ไม่
ใส่บ่แซ่บไปชั้น8โลดบัดนี้
เอาเด้อครับมื้อนี้ ลาบเป็ดอยู่ทุ่งนาครับกับพ่อใหญ่ มาอันนี้ถอดเสื้อถอด มันออกสีแล้วแล้วนี่ถอดเสื้อมันนี่ จวดพี่น้องจวด ว่าเป็ดอันนี้เป็ดห่างครับตัวนี้ ไปได้มาแต่ห่างแห่งหนึ่งในพี่ไม้ครับ คือสีบ่มีเสียนเมาดอกเป็ดห่างนี่แต่เป็ดบ้านเนี่ยเสียนเมามันหลายครับผม ทำการ ถอดหนังครับ2 โล 7ครับตัวนี้ โอ้ยเนื้อยางพลอยเลย มันก็ไหล
อ้วน
เป็ดอ้วนเลยพ่อใหญ่
ที่เขาบ่นเขาบอกตาซื้อมามันก็ถือเนาะกิโลละ80ไง
ซื้อมาแบบนี้ติพ่อใหญ่
แบบนี้
โอ้เดี๋ยวนี้มันมีแต่ รวย รวยน้อยๆ
มีเครื่องในมีหยังพร้อมเนี่ย เครื่องในมีบ่
บัว ลงโจงโกงแล้วนี่โอ้ถ้ามีเครื่องใน3 โลกว่าบ่ขาดตรงนี้ อันนี้ก็ยัง2 โล 8แล้วเป็ดใหญ่เติบ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยถอดหนังออกแล้ว นี่ครับ แหล่เนื้อออกมาเทียหน่อย ที่เหลือหมูเป็นโค้งนี่เขาก็ฟักไปตอนไปใส่ต้มครับ แหล่เนื้อออกเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาเก็บไว้รอ ฟักเป็นตอนอันนี้ ชิ้นต่อไปครับ เขาก็ แหล่เนื้ออีกครับ แหล่จนกว่ามันสิหมด เลี่ยมเอาร่อนเอาเลี่ยมให้มันร่อนไป แต่ว่าก็อย่าร่อนหลายครับ ก็เหลือไว้ เวลาให้ติดกระดูกติดหยังเวลาไปต้มเดี๋ยวพอได้แห่น แหน่ ผัดผู้เอาไปแห่นน้ำซุปปสิว่าป๊าดมาเฮ็ดขี้ที่แต่บ่เหลือฮอดติด กระดูกไว้แหน่เขาสิว่าอีกแล้วนะ นี่ แล้วนี่โอ้เป็ด ใหญ่เป็ดใหญ่เติบ เป็ดห่างบ่มีเครื่องในครับก็ยัง2 โล 8เลยถ้ารวมเครื่องในถ้า เป็นเป็ดแบบ เดี๋ยวเต็มคือเป็ดบ้านเป็ดนาเฮานี่ก็ห่วย3 โล 5บ่ขาดดอกนี่ ขนาดสำเร็จรูปมาแล้วก็ยังหนัก ขนาดนี้ เลาะครับหม้องไหนเลาะได้ก็เลาะไปเลาะเนื้อมันออกไป เลาะเล็มมันออกไป ชิวๆครับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศดี หน้าฝนครับแต่ว่ากะ คือเก่าครับตกยาก บ่ตกให้จักเที่ย เดี๋ยวค่อยเลาะค่อยเลี่ยมไปครับน้ำมูนี่ ค่อยเลี่ยมไป ค่อยเลี่ยมไปเรื่อยๆใจเย็น เปียกเหล่าไปน้ำโอ้แต่ว่า โอ้ยบอกเดี๋ยวก็ได้เนาะ เอาบอกสองสาวมา แก่ข้าวกันนะจังหน่อยนี่ เนาะ ถ่ายเอียงเฮ็ดเอียงดินเหล่ากินเองครับ
นั่นแหพุ่นแล้ว
เอา นี่ก็ร้อนแล้ว มันก็มีลุงคนมาแต่ ไปหานกมา
เนี่ย
แวะมาหา
พอดีนะทำเอา
พอดีเลยครับนี่ มี
เป็นไง
หมูคุยหมูเป็กแล้ว
ไปโล3
อันนี้รถกลุ่มแบนตำต่อยขึ้นโอ้มาเลียใจซะเนาะ
เขาเอิ้นเนี่ยก็เอิ้นซิ่งตีนี่เป็นว่าลุง นี่ครับซิ่ง ภาษาภาคกลางบ่ฮู้เด้อเขาเอิ้นอีหยังภาษาภาคกลาง ภาษาภาคกลางกับภาคกันผู้ใดเป็นไทยภาคกลางก็แปลกันเอาเอง
มึงเอ้ยตัว
บ้านผมเอิ้นซิ่งครับ
นกมันคืออืดคักแท้บ่นะ
น้องบ่ไปนี่
ตัวกับพ่อใหญ่
ฮะ
บ่
กุยบ่
ท่านออกไป
พ่อใหญ่กุยมันนั่งตัวทั้งร้านมันบ่ฮู้
เอารอแล้วบัดนี้เฮาก็ทำการฟักโครง
นกก็อืดนำแท้
เพื่อจะเอาไปต้ม
มันคือว่าเก่าซิ่งเลย ลูกโมโก้ขึ้นว้ายว่านะพ่อนกคูนว่าเก่าซิ่งว่านะว่าต่อไก่กันบนเว้ยซั่นเนาะ ปล่อยก็รุ่นอยู่ซั่นเนาะ มึงเอ้ยว่านะ
นกแก่ไปนะ
ป่ามันกว้าง
มันจึงบ่เข้ายักเทียแต่บ่นะ ก็ย่างไปแต่พอก็ลูกหมอบอยู่นู่นทั้งกูสู้
คนละทางเสีย
อยู่คนละทางเนี่ย
บ่ได้ชาร์จแบตไว้ แบตเริ่มเตรียมเราบ่ชาร์จไว้
โอ้พุ่นหมอเดือดเลยกูตั้งหมอไว้ให้เดือด
เอาพญาข้างไปแล้วเตีย นี่ติดทั้งหน้าทั้งผม
มันจะได้หลายตัวอยู่หรอกมันต่อลงงับลงไปเลย
ผู้ใด
ป้านั่นอืดหลาย
ผู้ใด
มันยังมี บอกเขาอยู่ ตามเลยก่อนนะ แล้วข่อยเว้นเจ้าเพื่อกันหรอกข่อยมาหยุดรถข่อยเขาเลยเพราะว่า มันอืดหลายหรอก
ฝักโคมันเป็นตอนเรียบร้อยแล้วครับ เอาไป ลงหม้อได้เลย ยังไงเราค้างหม้อไปถ่ายแล้ว เปิดฝา น้ำเดือดแล้ว เอาเทลงเลย
ไม่ยังไงจักบาท
เรียบร้อยครับผม
ไม่ยังว่าที่เอา
เอากะปรุง
680ได้บ่
ลงแล้วนะฟุดเลย ข้าวเหลืองตะไคร้ใบมะกรูดครับใส่ลงไป
ลุงมาบอกคือบอกอยู่ในโทรทัศน์ บักกันขายอะบักกันนั่นนะ
ขนมครับใส่ลงไปหนึ่งก้อน ใส่ลงไปเลย
เหี้ยนี่แหละกระดาษมันนั่น บุกเปื่อย บักขามมันนั่นก็แกะ
ครับเปียกครับ ใส่มาเปียกลงไปหลุดเปียกนี่กระดาษเนี่ย ครับเปียกครับผม
ใส่หน่อยเถอะ
นี่ละจัดไป เดี๋ยวเสียบรถถัง ผมปรุงรสบ่บอกยี่ห้อครับใช่ยี่ห้อที่เขาต้องโฆษณาครับผมจัดไป บอก เอา
เขาไม่ไปเหมือน
บอกหูตัน
ยองยองหูมันยองหู
อ้าวสักหน่อยสักหน่อย
บ่เสียก็ไปสั้นแปดแล้วเตี้ย
บ่เสียไปสั่นแปดครับ พระเยซูครับอันนี้พระเยซู
แม่นบ่น้ำตาลบ่
พระเยซูพระเยซู
บ่แม่นผมพูดบ่แม่นน้ำตาลสิ
พระเยซูครับแซ่บไป
บ่แม่นเสียมไก่ให้กันกินนะ
ตาดีๆเด้อเนี่ยเบิ่งดีๆเด้อ
เกียร์ได้นั่นเกียร์ได้นั่น
หลายเปียกเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวครับพอประมาณครับผม ลงไป
ว่าไว้พุทธผมรถรับตามแล้ว
ปิดไฟไปครับผมเดี๋ยวเราไปฝักเนื้อเป็ดต่อ ระหว่างที่เราลวกหม้อต้มเขาก็เอา เนื้อเป็ดมาฟักครับผม
เนี่ยมันกับเสียมันเสียเนาะมัน
เมียนพ่อใหญ่พ่อยเลย
มันอ้วน
โฆษณาเนี่ยเตี้ย
ไทยก็บอกไปน้ำเนื้อเตี้ย
การมาข้าวแม่สวนนี่
เออ หัวหน้ามีขายบ้างสิ
ราคาถูก
คนไทยรวยต้องบอกไปน้ำ
แม่ไม่อยากได้หัวเชอรี่จะไปเก็บมาให้
เออ เปียว
เอ้ยกูมันได้หลายปานไหน
มัน8 ตัน8 ตัน
ใส่ไงครับ
8 ตันดินขี้ไร่เนาะ
เดี๋ยวใส่ไงผู้หนึงกำลังมา เสียบไงข่อยลูกพี่จอดกำลังสิมาปรุง
รีว่าหยา
เอาครับผม วันนี้ไอ้ไส้มาแล้ว เสียบไงครับ เออ เพราะว่า มิสเตอร์คำนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของไอ้ไส้ไงหัวหน้าจ้อยนะครับก่อนที่มาเป็นเชฟทุกมือนี่แต่ว่ามื้อนี้ไอ้ไส้เพิ่นว่างพอดี ก็เลยให้ ไอ้ไส้โชว์ฝีมือนะย้อนอดีต ตั้งแต่อายุ13 14 15กำลังหัดเขาพวกเราแม่งกับไอ้ไส้เลยครับเป็นคนสอน เฮ็ดลาบปงลาบเป็ดเฮ็ดหยอนแล้วกินเฮ็ดกับปอกกับเกียมในวงเราก็ได้ มื้อนี้ไอ้ไส้เพิ่นว่างพอดีครับ เลยปล่อยให้คือว่าเขาเตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว ฟักไว้หมดแล้วต้มไว้หมดแล้วให้ไอ้ไส้เพิ่นมาปรุง จัดไปครับไอ้ไส้จัดไป ลาบเป็ดแต่ละจังหวัดกะสิบ่คือกันเนาะครับเนาะแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่กะสิบ่คือกันเนาะครับ อันนี้ก็เอาล้วนครับเอาเนื้อเป็ดมาล้วนใส่น้ำมัน กับไอ้กระเทียมครับมาล้วนใส่กัน นี่ระหว่างนั้นเฮามาตำมะขัวรอครับ
แดงหูยาว
หูยาวขาทุก
นั่นแหละ
ขาปี
เออนั่นแหละพูดง่ายกว่าหมู่
กินไปได้กิน
ก็เนื้อก็มัน เทียมเจียวเจียวกับเทียมหนุ่ม
เทียมเขียว
เจียว นี่ไอ้ใช่อันนี้คือตำอะไรครับ
จันทร์โบราณว่าผมเป้งนะ
อะไรเคียงลาบเขาเอิ้นเคียงลาบเคียงเฮ็ดมันหอมขัวเฮาขัว ทอดพริกทอด
ผงเขาพริกทอด
ทอดกระเทียม ทอดกระเทียมทอดพริก ใบมะกรูดตำใส่กัน ให้มันหอมถ้าจะได้หอมกว่านี้ก็มีแต่มาหาให้คนตำนี่แหละหอมให้
ว้าย
ยาคงเลย
เอา ใส่ลงไป
เคียงที่เฮาขัว อันนี้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับใส่ลงไปข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
มักเผ็ดบ่ มักเผ็ดบ่
มาเผ็ดแล้วแต่พี่น้องเขาดิ กินเผ็ดบ่กินเผ็ดนะครับเด้อ
เมื่อนี้เลยลงก่อนเหรอ
จัดไปครับ มีผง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 
ว่าน้ำพริกนี่คลุกเป็นเรายิ่ง
ครับผมต่อไปอันไหนไอ้ไส้จัดไป
อันนี้ผงชูรสผงเฮาเด้อ
ไอ้ผง ผงน้ำผงน้ำผงน้ำ
ใส่บ่หลายดอกเนาะใส่บ่หลายดอกใส่จักสองฝานี่
รสผงรส
ตามเลยอันนี้จักหน้อยมันสิได้เพิ่มความนัว
ผงรสครับผม
ผู้ใดมักเข้มก็เพิ่มน้ำปลา
ไม่บักนาวครับ นี่บักนาวจากสวนพญายครับ บักนาวจากสวนเอง
ลูกละบาท
บักนาวกัน
สนใจมาติดต่อได้ลูกละบาท
ลูกละบาทลูกละบาทบักนาวลูกละบาทครับ จัดไป
เอาเอาแต่หลายสม
ผู้ยิ่งมาเจ็บนี่ เจ็บไปพี่เห็นผู้ยิ่งมาก สาวมาก
โคลี่โคลี่บัดนี้
โคลีโคลีครับผมโคลีโคลีโคลีเข้าไป โคลีโคลีเข้าไป โอ้ยระดับเสียบไอ้ไส้ใหญ่วันนี้นี่มาทั้งสองคนเลยครับ
นี่เขาจะเคยเห็นแหละซอยหางเป็ด
เอาครับวันนี้เรียบร้อยแล้วไอ้ไส้มันว่าเรียบร้อยแล้วเอา
ยิงเบิ้งคันบ่แซ่บบ่ซ้ำแปดมหาราชโลด
เหรอรอมันก่อนนะนิดหน่อยมันก่อนนะ เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ผักได้บัดนี้
จัดไปจัดไป ได้การเลย หอมมาที่
ใส่บ่แค่เลื่อนบัดนี้
เสียบคนเดียวมีแล้วในประเทศไทยนี่บอกเลย
อื้อ
ไม่
เลยบ่แซ่บไปสั้นแปดโลดบัดนี้
เดี๋ยวครับเรา
เอาครับ
หน้าแต่พวกพี่มีฝ่า
ลาบเสร็จแล้ว
ต้มๆครับน้ำซุป
ชิมต้มชิมต้ม
มันไม่บอกหน้าลูกหลองฝ่า
ว่าสิส่วนฮ้อนเย็นจ่อย
เพื่อพี่น้อง จัดไป ลาบไปมันนี่ ได้การครับผมโอเค คลิปหน้า ติดตามครับจะไปไทยยังติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมโอ้มื้อนี้ขอกินเหล้าขอปาร์ตี้ครับไอ้ไส้ครับไอ้ ขอกินกับไอ้ไส้ครับไอ้พวกลุงพวกพ่อใหญ่อยู่นานกันเด้อ บ๊ายบายครับผม